ก็อธิมุตติของสัตว์ทั้งหลายเป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายมีอธิมุตติเลวก็มี มีอธิมุตติประณีตก็มี สัตว์ทั้งหลายผู้มีอธิมุตติเลว ย่อมสมาคมคบหา เข้านั่งใกล้ กษัตริย์ผู้มีอธิมุตติเลวเหมือนกัน สัตว์ทั้งหลายผู้มีอธิมุตติประณีต ย่อมสมาคมคบหาเข้านั่งใกล้ กษัตริย์ผู้มีอธิมุตติประณีตเหมือนกัน แม้ในอดีตกาล สัตว์ทั้งหลายผู้มีอธิมุตติเลว ก็สมาคมคบหาเข้านั่งใกล้ กษัตริย์ผู้มีอธิมุตติเลวเหมือนกัน ละถึง นี้เป็นอธิมุตติของสัตว์ทั้งหลาย อภัพพสัตว์เป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายผู้ประกอบด้วยธรรมเป็นเครื่องกั้น คือกรรม กิเลส วิบาก เป็นผู้ไม่มีศรัทธา ไม่มีฉันทะ มีปัญญาทราม ไม่อาจย่างเข้าสู่สัมมตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย เหล่านี้เป็นอภัพพสัตว์ ภัพพสัตว์เป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมเป็นเครื่องกั้น คือกรรม กิเลส วิบาก เป็นผู้มีศรัทธา มีฉันทะ มีปัญญา อาจย่างเข้าสู่สัมมตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย เหล่านี้เป็นภัพพสัตว์ นี้เป็นญาณในฉันทะ เป็นที่มานอน และกิเลสอันนอนเนื่องแห่งสัตว์ทั้งหลายของพระตถาคต